สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับนิกกี้นะคะรีวิวง่ายๆ by นิกกี้ค่ะทุกคนวันนี้นะคะนิกก็จะมารีวิวเรื่องแบบผู้หญิงผู้หญิงมากๆเลยค่ะทุกคนก็เพราะว่านะคะเรื่องของเรื่องนะคะตั้งแต่เปิดเพจมานะคะทุกคนเรื่องที่ทุกคน inbox มาถามเยอะมากๆนะคะนอกจากจะเป็นวิธีการรักษาสิวนะคะเรื่องที่สองก็คือเรื่องของน้องสาวนั่นเองค่ะน้องสาวที่ว่านะคะก็คือจุดสงวนสำคัญของคุณผู้หญิงค่ะคือผู้หญิงหลายๆคนน่ะมีปัญหาแบบว่าคันยุบยิบตกขาวมีกลิ่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วก็มีแบบเชื้อราเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าก็อายที่จะไปแบบรักษาหรือว่าปรึกษาคนอื่นใช่ไหมคะบางคนเนี่ยไปซื้อยาสอดมาสอดเองยิ่งสอดก็ยิ่งเป็นทีนี้พอมันเป็นมากก็แบบอายที่จะไปหาหมอแล้วคือนิกจะบอกว่าเรื่องพวกนี้อย่าอายนะทุกคนน้องเราอ่ะเราก็ต้องดูแลให้ดีใช่ไหมอย่างที่นิกเคยบอกไว้นะคะคือหน้าดีแล้วนะคะตรงนั้นก็ต้องดีด้วยนะคะไม่อยากให้สุขภาพน้องป่วยนะคะมาค่ะมากันไว้ดีกว่าแก้ดีกว่าค่ะ วันนี้นะคะนิกก็เลยจะมารีวิวเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของ ISTER ให้ดูกันนะคะทุกคนก็คือตัวนี้นั่นเองค่ะทุกคนเป็น ISTER Feminine Cleanser นะคะทุกคนต้องบอกว่าตัวนี้นะแตกต่างกับทุกตัวที่นิกเคยใช้มาเลยทุกคนเพราะว่าเขาเป็นเจลทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นแบบล้ำลึกนะคะทุกคนแล้วก็เจ้าตัวนี้นะคะสารสกัดของเขาอะมาจากธรรมชาตินะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นแล้วก็เยอรมันเลยนะรับรองว่าอ่อนโยนแล้วก็ปลอดภัยต่อน้องแน่นอนค่ะและนี่ค่ะทุกคนเขาก็จะมาเป็นแท่งสอดแบบนี้นะคะทุกคนหน้าตาแบบนี้นะคะเป็นเจ้าแรกในไทยนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นแท่งสอดแบบนี้นี่เองนะคะมันถึงได้ทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกนั่นเองค่ะทุกคน เอาละค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะนี่ก็ต้องขอพูดถึงคุณสมบัติหลักๆของเจ้า ISTER ก่อนนะคะก็คือเจ้าเนี่ยเขาจะมีส่วนผสมที่ช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลให้ตรงนั้นของเรากลับมาสมดุลนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะลดปัญหาอาการคันตกขาวแล้วก็ลดพวกกลิ่นอับกลิ่นแบบไม่พึงประสงค์ต่างๆนะคะก็คือเรียกว่าช่วยให้แบบช่วยดูแลน้องสาวของเราเนี่ยให้กลับมาแข็งแรงสดชื่นสะอาดมั่นใจในทุกๆวันเลยค่ะ วิธีใช้ของเขานะคะทุกคนก็คือถ้าเผื่อว่าใช้เพื่อการรักษานะคะก็คือสามารถใช้ติดต่อกัน สามถึงห้า วันหรือว่า ห้าถึงเจ็ด วันได้เลยนะคะทั้งนี้นะคะระยะเวลาในการใช้เพื่อการรักษานะคะก็คือขึ้นอยู่กับการสะสมภายในของแต่ละคนนะคะก็คือถ้าเผื่อว่าใครที่แบบว่าเป็นมาไม่นานนะคะก็คืออาจจะใช้แค่ สามถึงห้า วันก็หายแล้วแต่ถ้าเผื่อว่าใครที่แบบว่ามีปัญหาของอาการสะสมมานานเนี่ยก็คืออาจจะต้องใช้ ห้าถึงเจ็ด วันหรือว่าอาจจะนานกว่านั้นนะคะแต่โดยรวมแล้วก็ระยะเวลาก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะ และการใช้เพื่อการทำความสะอาดนะคะก็คือสามารถใช้ได้อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งได้เลยนะคะหรือว่าใช้หลังจากหมดประจำเดือนไปแล้ว หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะเพื่อลดการสะสมของแบคทีเรียแล้วก็ช่วยให้ภายในของเรามันสะอาดอยู่เสมอด้วยนะคะทุกคนอ้อแล้วก็ใครที่แบบว่ากินจุบจิบกับผู้นะคะสามารถใช้เจ้า ISTER นะคะหลังเสร็จภารกิจนะคะเพื่อสุขอนามัยที่ดีจ้า หลายๆคนนะคะเห็นเป็นแท่งแล้วแบบกลัวใช่ไหมขอบอกว่าอย่ากลัวค่ะเพราะว่าอันนี้นะคะใช้ง่ายกว่ายาสอดเยอะจ้าเพราะว่าแท่งเขาอะมันจะเป็นพลาสติกลื่นๆทุกคนเวลาใช้นะคะให้เราหมุนจุกที่หัวออกไปอย่างนี้ก่อนนะคะนี่ดึงออกไปก่อนนะคะแล้วก็นิกจะให้ดูนะคะคือเจลของเขาอะก่อนเดี๋ยว เนื้อเจลของเขาอะเนี่ยมันจะเป็นแบบว่าใสๆแบบนี้นะคะเป็นเนื้อเจลลื่นๆนะคะแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากเลยทุกคน เราสามารถใช้เขานะคะใส่ได้สองท่านะคะทุกคนก็คือท่าแรกนะคะเราจะยืนใช่ไหมแล้วก็เอาขาข้างหนึ่งอะพาดไว้ที่เก้าอี้หรือว่าชักโครกก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็เราก็จะสอดเข้าไปนะคะให้สุดนะคะโดยที่มือของเราเนี่ยยังคงจับปลายได้อยู่นะคะจากนั้นนะคะเราก็ค่อยๆฉีดเจลเข้าไปเลยจ้า อีกท่าหนึ่งที่นิกแนะนำกว่านะคะก็คือนอนค่ะนอนแล้วก็แยกขานะคะแล้วก็สอดแล้วก็ฉีดเข้าไปเลยค่ะคือท่านี้นิกรู้สึกว่ามันจะฉีดได้ผ่อนคลายกว่าแล้วก็ลึกกว่านะคะทุกคน ตอนฉีดไปเนี่ยจะรู้สึกเย็นแล้วก็สดชื่นข้างในทันทีเลยนะทุกคนพอฉีดไปแล้วเนี่ยให้เราอยู่นิ่งๆนอนนิ่งๆสักพักนะคะสัก สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะจากนั้นนะคะเราก็ลุกแล้วก็ปล่อยให้เจลมันไหลออกมาเลยคือทุกคนอาจจะใส่แผ่นอนามัยกันไว้นะคะหรือว่าเดินไปเข้าห้องน้ำเลยก็ได้นะคะทุกคนตัวเจลเนี่ยมันจะช่วยชะล้างสิ่งสกปรกแล้วก็อะไรที่สะสมอยู่ข้างในอะไรที่ไม่ดีเรียกว่าออกมาหมดเลยจ้า นิกจะบอกว่าสำหรับนิกนะคะเจ้าตัวนี้นะคะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะก็คืออาการคันอะหายไปตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยรู้สึกสะอาดสดชื่นแบบสดชื่นแบบล้ำลึกมากๆนะทุกคนแล้วก็จากใจคนที่เคยใช้ยาสอดนะคะเจ้าเนี่ย work กว่าเยอะเพราะว่ามันเข้าไปลึกทำความสะอาดได้ล้ำลึกนะคะเนื้อมันไม่เลอะเทอะแล้วก็ไม่ฝืดนะคะใช้ง่ายมากๆเลยค่ะตอนนี้คือติดไปแล้วอะอย่างน้อยต้องใช้แบบอาทิตย์ละครั้งอะเพราะว่ามันทำความสะอาดได้แบบล้ำลึกอะรู้สึกสะอาดสดชื่นมากๆนะคะทุกคนแล้วก็อาการคันอะมันไม่กลับมาอีกเลยนะใครที่แบบว่าน้องมีปัญหาสุขภาพไม่ดีนะคะอยากให้ลองจริงๆค่ะตัวนี้นะคะมัน work จริงๆค่ะ เขามีทั้งหมดสองสูตรนะคะทุกคนก็คือกล่องสีฟ้าเนี่ยจะเป็นสูตร original นะคะแล้วก็จะมีกล่องสีเขียวนะคะเป็นสูตรอ่อนโยนนะคะคือจะเพิ่มความชุ่มชื้นด้วยอะโลเวล่าจ้า เอาละค่ะสามารถไปหาซื้อเจ้า ISTER นะคะได้ที่ช่องทางที่นิกขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้เลยนะคะทุกคนจะบอกว่าแอดมินเขาดีมากๆนะให้คำปรึกษาแบบว่าดูแลใส่ใจทุกรายละเอียดเลยค่ะใส่ใจหน้าก็ต้องใส่ใจน้องด้วยนะคะถ้าไม่อยากให้น้องป่วยนะคะใช้ ISTER ช่วยค่ะทุกคนวันนี้นิกไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ